สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The Teller ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดที่ถ้าหากไม่ได้ถ่ายภาพเอาไว้ เพื่อนๆก็คงจะไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริง ซึ่งจะแปลกและหน้าตาประหลาดจริงหรือไม่นั้น ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ลูกนกฟินช์ ภาพสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนกับเอเลี่ยนชนิดนี้ ก็คือลูกนกฟินช์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Gouldian Finch Chick พวกมันมีตุ่มข้างปากที่สามารถเรืองแสงได้ เรียกว่าปาปิล่า เนื่องจากรังของนกฟินช์นั้นมืดสนิท เจ้าตุ่มที่ว่านี่จึงทำหน้าที่ทั้งดันอาหาร และก็ช่วยส่องแสงเพื่อให้แม่นกมองเห็นและทำการป้อนอาหารได้ พวกมันนั้นถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี 1839 โดยจอห์นโก นักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษ ระหว่างกำลังท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ในปี 2012 นกฟินช์ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสัตว์ใกล้สูญพันธุ์เนื่องมาจากการบุกรุกที่อยู่อาศัยและก็ไฟป่า จากการสำรวจนั้นพบว่าปัจจุบันประชากรของนกฟินช์ธรรมชาติเหลืออยู่เพียง 3,000 ตัวเท่านั้น และล่าสุดเหตุการณ์ไฟป่าที่ออสเตรเลียเมื่อปี 2020 ก็ส่งผลให้สัตว์ป่าตายไปมากกว่า 480 ล้านตัว ซึ่งรวมไปถึงเหล่านกฟินช์ตามธรรมชาติด้วยนั่นเอง สัตว์ประหลาดแห่งเกาะโคนี่ โลกของเรานั้นยังมีสิ่งมีชีวิตอีกมากมายที่อาศัยอยู่ภายใต้ทะเลน้ำลึก ซึ่งบางชนิดก็ยังไม่มีใครเคยพบเจอมาก่อน และดูเหมือนชาวนิวยอร์กคนนี้จะได้เจอสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่เข้า โดยพวกเขากำลังตกปลาอยู่ที่เกาะโคนี่ แต่กลับได้สิ่งมีชีวิตที่ดูแปลกประหลาดตัวนี้ขึ้นมาแทน มันดูรูปร่างเหมือนกับปลาหมึก แต่มีขาสองขา ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน เมื่อคลิปนี้ถูกเอาไปโพสต์ใน TikTok ก็มีผู้คนเข้ามาดูจำนวนมาก และหลายคอมเมนต์ก็บอกว่ามันเป็นเอเลี่ยนมาจากต่างดาว แต่ก็มีนักชีววิทยามือสมัครเล่นคนหนึ่ง บอกว่ามันคือปลากระเบนที่ห่อครีบทั้งสองข้างเข้าหากันนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าเจ้าตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ นกกลอสเตอร์คานารี ความโดดเด่นที่สุดของนกตัวนี้ก็คือทรงผมกะลาครอบหัว ที่มันไม่ได้มาจากการตัดหรือดัดแปลง แต่ว่าเป็นธรรมชาติของสายพันธุ์นี้ นกชนิดนี้มาจากคานารีซึ่งเป็นหมู่เกาะของราชอาณาจักรสเปน นกชนิดนี้นั้นค่อนข้างอินดี้เพราะว่าพวกมันไม่ได้เป็นมิตรกับมนุษย์เหมือนกับนกแก้ว ดังนั้นพวกมันจึงไม่ต้องการการมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์มากนัก นอกจากนี้มันยังขึ้นชื่อในเรื่องของการเป็นนักร้องเสียงดี เพราะเสียงร้องของพวกมันนั้นเป็นเอกลักษณ์จนกลายเป็นที่นิยมของเหล่าคนรักนก Gloster Canary เป็นสายพันธุ์ที่มีอายุมานานกว่า 1,800 ปีแล้ว บางคนก็บอกว่าทรงผมบนหัวของมันเหมือนเอากะลามาครอบหัวเอาไว้ และคนที่ได้เห็นเป็นครั้งแรกก็อดที่จะยิ้มไม่ได้เลยล่ะครับ และทรงผมของมันก็ยังแตกต่างกันในแต่ละตัวอีกด้วย บางตัวก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย บางตัวก็ดูเหมือนจะออกแนวเซ่อๆไปเลย ด้วยสีของพวกมันและทรงผมที่สะดุดตา พวกมันจึงไม่ใช่นักซ่อนตัวที่ดีนัก แต่อย่างไรก็ตาม มันก็เป็นนักปรับตัวที่เก่งมาก เพราะมันสามารถอยู่ร่วมกับนกสายพันธุ์อื่นๆ ได้อย่างเป็นธรรมชาติและก็มีความสุข ซึ่งอายุขัยของมันนั้นยืนยาวถึง 12 ปีอีกด้วย ลิงจมูกยาว นี่คือลิงจมูกยาวหรือ Proboscis Monkey สามารถพบได้ในป่าประเทศบรูไน อินโดนีเซีย และมาเลเซียเท่านั้น โดยพวกมันเป็นลิงที่มีเรื่องน่าสนใจมากมาย อย่างแรกเลยก็คือ จมูก ซึ่งจมูกอันใหญ่โตสุดโดดเด่นของมันนั้น จะปรากฏเฉพาะในตัวผู้เท่านั้น โดยยิ่งตัวไหนจมูกใหญ่มากเท่าไหร่ ก็จะช่วยให้เสียงร้องดังมากยิ่งขึ้น เพื่อใช้ในการเรียกร้องความสนใจจากตัวเมีย แถมยังช่วยในการระบายอากาศภายในร่างกายอีกด้วย โดยเจ้าลิงชนิดนี้มีเรื่องเล่าที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับพวกมันอยู่เรื่องหนึ่ง มันเป็นเรื่องของชาวซูเก่าที่เป็นชาวมาเลท้องถิ่น ที่เรียกลิงชนิดนี้ว่า Orang Belanda หรือแปลตรงตัวว่าคนต่างชาติ เนื่องมาจากในช่วงแรกของการย้ายมาลงหลักปักฐาน พวกเขามักจะเข้าใจผิดว่าลิงเหล่านี้ก็คือชาวต่างชาติที่เข้ามาล่าอาณานิคม เพราะมีทั้งจมูกที่โด่งและสีผิวที่คล้ายกัน จึงทำให้เกิดความวุ่นวายเข้าใจผิด ต้องหลบซ่อนกันแบบฟรีๆบ่อยครั้งนั่นเอง กวางเขี้ยวดาบ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2557 กลุ่มนักสำรวจได้เผยแพร่บทความการค้นพบกวางแคชเมียร์หรือกวางเขี้ยวดาบอีกครั้ง โดยทีมได้เข้าไปสำรวจพื้นที่ป่าของประเทศอัฟกานิสถาน และได้พบเห็นกวางแคชเมียร์อีกครั้ง ถือเป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้นเอามากๆ เนื่องจากยังไม่มีใครได้พบเห็นกวางชนิดนี้มากว่า 60 ปีแล้ว กวางชนิดนี้นั้นอยู่ในวงเดียวกับกวางชะมด ซึ่งมีลักษณะพิเศษก็คือจะมีเขี้ยวงอกออกมาที่ดูโดดเด่นกว่ากวางทั่วๆไป ดูคล้ายกับแวมไพร์จึงเป็นที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่งว่ากวางเขี้ยวดาบ โดยตัวผู้นั้นจะมีเขี้ยวยาวกว่าตัวเมีย และจะใช้มันเพื่อต่อสู้แย่งชิงตัวเมียในฤดูผสมพันธุ์ กวางเขี้ยวดาบนั้น ตอนนี้กำลังลดจำนวนลงอย่างมาก จากการถูกลุกล้ำถิ่นที่อยู่และการถูกล่า ซึ่งมีคนที่นิยมล่ามาเพื่อนำต่อมผลิตกลิ่นของมันมาขาย เนื่องจากกวางเขี้ยวดาบนั้นมีลักษณะพิเศษก็คือ มันมีต่อมผลิตกลิ่นเฉพาะตัว และก็กลายเป็นสินค้า ซึ่งเป็นที่ต้องการมากในตลาดมืด โดยราคาของต่อมกลิ่นกวางเขี้ยวดาบนั้น เมื่อเทียบกับทองคำแล้วยังมีมูลค่ามากกว่าเสียอีก ตกอยู่ที่ประมาณ 940,440 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียว งูอนาคอนด้าเขียว ปกติแล้วนั้น งูที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มักจะซ่อนตัวจากมนุษย์ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เจ้างูยักษ์ตัวนี้ก็ได้เลื้อยขึ้นมาจากน้ำและพาดลำตัวอันใหญ่ยักษ์ของมันมาบนท่าเรือ และโชคดีที่มีคนถ่ายภาพของมันเอาไว้ได้ ซึ่งเหตุผลเดียวที่มันจะมาใกล้ถิ่นที่อยู่อาศัยของผู้คนขนาดนี้ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการหาอาหารที่เป็นพวกสัตว์ขนาดเล็ก ซึ่งอาจจะอยู่แถวนั้น แต่ถ้าหากตัวมันใหญ่ขนาดนี้แล้ว มันสามารถกินคนทั้งคนเลยก็ยังได้ โดยงูชนิดนี้ก็คืองูอนาคอนด้าเขียว เป็นงูที่ใหญ่มากที่สุดในโลก และยังคงสืบเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน ตัวโตเต็มที่นั้นมีความยาวได้ถึง 5 เมตร มีผิวลำตัวสีเขียว มีลายเป็นวงกลมสีดำ อาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ ในทวีปอเมริกาใต้ รวมไปถึงลุ่มน้ำอเมซอน มันนั้นจะรัดเหยื่อด้วยลำตัวอย่างแน่น และกดลงไปในน้ำทำให้จมน้ำตาย ก่อนที่จะเขมือบเข้าไปทั้งตัวนั่นเอง Enypniastes eximia Headless Chicken Monster หรือปีศาจไก่ไร้หัว เป็นชื่อเรียกกันเล่นๆ ตามลักษณะที่ดูน่ากลัวของสัตว์ชนิดนี้ ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็เป็นเพียงปลิงทะเลชนิดหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าหาดูได้ยากมากกว่าปลิงทะเลทั่วไป ที่พบเห็นกันบ่อยครั้งตามแนวชายฝั่ง เพราะว่าตัวนี้มันคือปลิงทะเลน้ำลึกที่จะพบได้เห็นยากเอามากๆ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันก็คือ Enypniastes eximia มันถูกพบครั้งแรกในทะเลเม็กซิโกเมื่อปี 2017 แต่สามารถถ่ายรูปได้ครั้งแรกเมื่อปี 2018 โดยผู้ที่สามารถถ่ายภาพได้นั้นก็คือ ดร.เดิร์ก เวลฟอร์ด ผอ.สำนักงานกระทรวงสิ่งแวดล้อมออสเตรเลีย ปลิงทะเลชนิดนี้มีลำตัวเหมือนไก่ถูกลอกขน มีปีกเหมือนกับค้างคาว และลำตัวโปร่งใสเหมือนแมงกะพรุน แต่มีระบบอวัยวะภายใน ตัวโตเต็มวัยจะยาวประมาณ 10 นิ้ว อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึกราว 1,000 เมตร และจะอยู่เหนือใต้ก้นทะเลราวๆ 50 เมตร ต่างจากปลิงทะเลชนิดอื่นตรงที่มันไม่ได้เฉื่อยชา และมันไม่ได้กินเลือดนะครับ แต่กินปลาขนาดเล็กเป็นอาหารแทนนั่นเอง ชูบิล หรือนกกระสาปากพลั่ว สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้ก็คือ นกกระสาปากพลั่ว หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Balaeniceps rex เมื่อโตเต็มวัยนั้นมันสามารถสูงได้ถึง 150 เซนติเมตร และถ้าหากกางปีกออกจนสุดจะกว้างถึง 260 เซนติเมตรกันเลยทีเดียว นกชนิดนี้อาศัยอยู่ในแถบแอฟริกาตะวันออก ประเทศซูดานและแซมเบีย แต่ชาวอาหรับมักจะเรียกมันว่าอาบูมากับ หรือผู้ซึ่งมากับรองเท้า เนื่องมาจากจะงอยปากที่มีลักษณะเหมือนกับรองเท้านั่นเอง พวกมันนั้นกินได้แทบทุกอย่าง แต่อาหารที่มันโปรดปรานที่สุดนั้นก็คือปลา กบ ลูกจระเข้ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นกชนิดนี้จัดเป็นนกที่มีอายุขัยยาวนาน ยาวถึง 35 ปีกันเลยทีเดียว มันทำรังอยู่บนพื้นดิน และออกไข่ครั้งละ2ฟอง ซึ่งจะใช้เวลาฟักราวๆ 30 วัน ก่อนจะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นในช่วงเวลาเพียง 6 เดือนเท่านั้น และในระหว่างการเติบโต ลูกนกจะต้องได้รับการป้อนอาหารวันละ 5-6 ครั้ง มิเช่นนั้นมันก็อาจจะอดตายได้ เพราะสารอาหารอาจจะไม่เพียงพอต่อร่างกายขนาดใหญ่ของมันนั่นเอง ตามบันทึกพวกมันนั้นถูกพบครั้งแรกเมื่อปี 1840 โดยชาวอังกฤษที่เดินทางไปยังแอฟริกา ซึ่งนับตั้งแต่นั้นความต้องการครอบครองนกชนิดนี้ก็เป็นที่นิยมสำหรับชนชั้นสูงในยุโรปทันที เพราะด้วยขนาดตัวที่ใหญ่และด้วยความแปลกประหลาดของหน้าตามันแล้ว ส่งผลให้ในตลาดมืดนั้นมันมีราคาสูงถึง 300,000 บาทกันเลย อิลลิปิก้า อิลลิปิก้านั้นปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 1983 บนเทือกเขาเทียนซาน ขณะที่เหวยตงหลี่ นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันนิเวศวิทยาและภูมิศาสตร์ซินเจียงกำลังสำรวจธรรมชาติ เขาก็พบเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วคล้ายกับกระต่าย ซ่อนตัวอยู่ในซอกหินบนหุบเขา มันมีขนาดตัวประมาณ 20 เซนติเมตร ขนสีเทา มีลายจุดเล็กๆสีน้ำตาล ซึ่งเขาเองนั้นไม่เคยพบเห็นสิ่งมีชีวิตตัวนี้มาก่อน จึงจับตัวอย่างมาหนึ่งตัวเพื่อตรวจสอบ จึงได้ทราบว่านี่เป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่อยู่ในตระกูลปีก้า และก็ได้ตั้งชื่อทางการให้มันว่าอิลลิปิก้านั่นเอง แต่หลังจากการพบเห็นครั้งนั้น ก็แทบไม่มีใครเคยพบเห็นมันอีกเลยทำให้นักวิทยาศาสตร์ไม่ค่อยที่จะรู้จักและเข้าใจพฤติกรรมของเจ้าอิลิปิก้าเท่าไหร่นัก ซึ่งครั้งล่าสุดที่มีการค้นหาอิลิปิก้าอย่างจริงจังก็เมื่อปี 2014 ที่นำโดยเหวยตงหลี่ ผู้ค้นพบอิลิปิก้าคนแรก รวบรวมนักวิทยาศาสตร์และอาสาสมัคร มุ่งหน้าขึ้นไปยังเทือกเขาเทียนซานอีกครั้ง และตั้งกล้องถ่าย โดยวางกับดักด้วยเมล็ดพืช เป็นเหยื่อล่อให้มันโผล่ออกมาในเฟรม และพวกเขาก็ถ่ายภาพพวกมันได้สำเร็จนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ สิ่งมีชีวิตที่ถ้าหากไม่ถูกถ่ายเอาไว้ ก็คงไม่มีใครเชื่อว่ามีอยู่จริง ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ